มาค่ะเดี๋ยวนี้จะแกะแล้วก็ใช้ให้ดูนะคะ เป็นลิ้นชักแบบนี้เหมือนกระปุก คอนแทคเลนส์เลย เอ้า โอเค จับแน่นๆ วิธีใช้นะคะก็เปิดออกมา บีบ บีบ ใส่อุ้งมือค่ะ ห่อมือแบบนี้นะคะ สัก3 หยด ก็ แป๊บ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  แล้วต่อมาก็ตามด้วยตัว เซราไบต์นะคะ กล่องเป็นแบบนี้ 4-5 ปั๊มไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ หน้าตาดูให้ดูเนื้อ เนื้อครีมนะคะ แต่ให้ feel บางเบาเหมือนเซรั่ม ด้วยตัว base เขานะคะ สกัดมาจากตัว olive นะคะ แล้วก็ตัว olive เนี่ยมีกรดไขมันใกล้เคียงกับผิวเรานะคะ มันก็เลยจะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดี และที่สำคัญมีตัว Bright Olia Active ที่ช่วยลดจุดด่างดำถึง 7 กลไกด้วยกัน ตัวนี้นอกจากโครงสร้างผิวแข็งแรงจาก ceramide แล้วนะคะ ยังทำให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วย ตัวนี้ช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หน้าไม่ใสไม่เรียบนะคะ แล้วก็มีตัว antioxidant ด้วยตัววิตามินซีแล้วก็ตัววิตามิน E นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีตัว Rejuvenate ด้วย Rejuvenate เนี่ยช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา maintain ผิวไปเรื่อยๆ ทาบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ ตามงานวิจัยนะคะ บอกว่าผิวเราจะดูอ่อนเยาว์ลงถึง 8 ปีด้วยกันนะคะ ตัวนี้หน้าใส หน้าเรียบนะคะ หน้าขาวกระจ่างใส แล้วก็ตัวนี้โครงสร้างผิว skin barrier แข็งแรง พอใช้คู่กันนะคะ หน้าใส หน้าเรียบผิวนุ่มชุ่มชื้นแข็งแรง โอ้โห เห็นผลดีมากนะคะ ส่วนราคายังไงบ้างนะคะ 590 บาท 590 บาท ใครอยากได้สินค้าพรีเมียมใช้แบบราคาถูกไปอีกนะคะ ก็แนะนำให้สมัคร member นะคะ ใครสนใจก็ทักหา Wellveness ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ดีมาก 3 วันก็รู้สึก